อันนี้คือเราจะมาเย็บตรงขอบใต้อกนะคะ ก็คืออันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหลัง เดี๋ยวเราจะมาเย็บต่อกันอย่างนี้ เราก็จับข้างกับข้าง ด้านถูกกับด้านถูกประกบกันนะคะ เราก็จะโค้งสี่เส้นต่อกัน โค้งทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็มาพับครึ่ง พับตะเข็บไปด้านหลังนะคะ ปักไปด้านหลังทั้งหมดเลย อันนี้คือเป็นด้านสันทบใช่ไหมเนี่ย ทบผ้า นี่ด้านหน้า อันเนี้ยพอพับทบแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นสองชิ้นอย่างนี้ นี่คือด้านนอกแล้วนะคะ ตะเข็บอยู่ข้างในระหว่างกลางแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็กุ้นลาเสร็จแล้วนะคะ คอกับแขน พอกุ้นเสร็จแล้ว ขอบนี่เราก็ต่อแล้วเนาะ ต่อข้างแล้วนะคะ นี้เราก็จะเอาขอบมาต่อกับตัวแล้วค่ะ อันนี้คือเดี๋ยวเราจะโพ้งต่อกันนะคะ ด้านข้างค่ะ นี่เรากัด เย็บได้เลยค่ะ กัดด้านข้างติดกัน หน้าหลัง สองข้างเลยนะคะ อันนี้โพ้งเสร็จแล้ว ต่อไปต่อ ต่อขอบค่ะ ก่อนต่อขอบก็ประกบก่อนนะคะ กัดกลางหน้ากลางหลังก่อนว่าอยู่ตรงไหน ตัวขอบก็กัดกลางหน้ากลางหลังเหมือนกัน เวลาเรามาประกบกันเราจะได้แบ่งเฉลี่ยถูก อันนี้คือกัดไว้เรียบร้อยแล้ว กลางหน้ากลางหลังจับต่อกันพอดี จับกลางหน้ากับกลางหลัง กลางหน้ากับกลางหน้านะคะ ต่อกัน กลางหน้ากับกลางหน้าต่อกัน แล้วก็ข้างกับข้างก็ต่อกัน ข้างหลังเข็มหมุดร่วงหายไป <laughs> กัดใหม่ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปโพ้งสี่เส้นค่ะ โพ้งต่อกัน ถ้าเราตัดขอบข้างล่างเล็กกว่าตัวเสื้อก็ต้องดึงขอบนิดนึงนะคะ จับประคองชิ้นทั้งหมดแล้วก็แบบดึงไปพร้อมๆกันน่ะ โค้งจนรอบเลย อันนี้ก็คือเราต่อตัวแล้วนะคะโพ้งสี่เส้นต่อตัวเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาย้ำมุมนี้เก็บงานปิดเข้าไปนิดนึงค่ะ ถักตะเข็บไปด้านหลัง ย้ำทั้งสองข้างเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคนที่ชอบให้ใต้อกรัดๆอยากใส่ยางยืดก็ได้นะคะ ในแบบคลิปนี้ที่สอนนี่คือไม่ได้ใส่ยางยืดเพราะอยากจะใส่ sport bra ที่สบายๆนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าชอบให้รัดเนี่ยค่ะ ก็จะต้องตัดยางยืดความกว้างเท่ากับด้านข้างนี้นะคะ ตรงยาวไปความยาวเนี่ย ก็จะลบจากรอบของใต้อกเนี่ยค่ะ ไปประมาณสักนิ้วครึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะใส่ยางยืดนะคะ แล้วก็สำหรับตัวนี้เวลาที่เราเสร็จแล้วอะค่ะ เราก็คือจะต้อง ใส่ฟองน้ำ ใส่ฟองน้ำไปข้างในนี้ค่ะนะคะ ฟองน้ำที่ใส่จะเป็นแบบนี้ เป็นฟองน้ำสามเหลี่ยมนะคะ ที่ไว้ใส่ชุดว่ายน้ำ ก็เอามาใส่แบบนี้ได้นะคะ เวลาซักก็ออกมา ซักแยกจากกัน เวลาใส่ก็สวมใส่เข้าไปนะคะ เสร็จแล้ว สวยไหมคะ ถ้าชอบยังไงติชมได้นะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ